สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับบ่วงดักไก่ป่านะครับ บ่วงดักไก่ป่าของร้านบังดุลเนี่ย งานจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ่วงเดี่ยวก่อนนะครับผม บ่วงเดี่ยวเนี่ยลักษณะจับมันต้องจับแบบนี้นะครับ ลักษณะจับนะ บ่วงเดียวเนี่ย นี่ครับ หลักก็จะเป็นหลักกาวาไนนะครับหลักกาวาไน เหลาแหลมให้เรียบร้อยนะครับ พันหลักเรียบนะครับพันหลักเรียบ พันหลักเรียบนะครับไม่มีช่องโหว่เลยนะครับ พันหลักเรียบไม่มีช่องโหว่เลยนะครับผม สวยงามมากครับผม ไม่มีช่องโหว่ให้เห็นเลยครับ แล้วก็หลัก7นิ้วนะครับหลัก7นิ้ว ห่วงทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลืองเลข8นะครับผม ห่วงไม่ลงที่หลักแน่นอนนะครับ ไม่ลงที่หลักแน่นอนห่วงนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับบ่วง5นิ้วนะครับบ่วง5นิ้ว นี่บ่วงเดียวนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งบ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงผีเสื้อ บ่วงผีเสื้อนะต้องจับตรงกลางนะครับ จับแบบนี้นะครับ บ่วงผีเสื้อต้องจับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับหลักก็7นิ้วเหมือนกันนะครับ หลัก7นิ้วเหมือนกันนะครับ เหลาแหลมให้เรียบร้อย ใครที่สนใจนะครับโทร 0937730398 นะครับ ครับผม สวัสดีครับ